วินอดแจบบวอยากกินจี้หอยกินก็มาแลวินจิี้หอสจี้หอยยังเดียวลูกมันลุกมันลไไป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 กัลูกบ้านเซฟเรียบร้อยเหมาะเลยนะว่ามีเยอะกิน เดี๋ยวพี่ตัวไปเลยมั้อตัวสิตัสชิใจเอาก้อนเอาลังกันว่าวันเด้อเนี่มออนสิได้โพหลานยังใหพี่อ๋จังเลยเจ็บกนม้ปลาโทมอ่ะคิวเขา สบายดีพี่น้องเอฟซีมุดสกุลสกุลสบายดีย่ำสวยๆพี่น้องหลังจากที่มาตะป้าแล้วก็ยังบรีเหมาะไปดังเลยเมื่อนี้คือสีพักพรอนยู่เกินก่อนก่อนจะไปป้าแต่ว่าทีมงานกันยังเงียบๆอยู่ได้ยังมีเพิ่นตีโตนะเพราะว่าเนี้ยช่วงนี้ระยะช่วงนี้ก็ยังมาเยอะขึ้นป้าไปเลยเพราะมันชักเป็นได้ไหมมันล่มแหงละไปมีเพราะชัดแล้วก็เลยมีคอยจะไปไปเลย อ่ก่อนอื่นเขามาเข้าใจพี่น้องหลายๆที่เขามาให้กำลังใจและติดตามรับชมตลอดพี่น้องอเดี๋ยวติดตามกันเบิ้งในตอนเที่ยงเพื่อจะกินฟักกันอาคิตเนาะล่ะรับทาเบิ้งในบ้านที่จกินกันเลยแต่ว่าเฮ็ดเพิ่นซื้อ,อกะปูแดงกะปูแดงกะปูแดงนี่น่าจะประมาณชิปโตหอดบ่เฮ้ยจิตเต็มโตนี่สาวกันกินเลย ตุ้มนี่ก็ชานเพื่อกะปูแดเงเลยได้นี่นะชานแล้วก็ชื่อขายขายเป็นในนี้เลยเลยขายเป็นตุ้มเป็นในนี้เลยเลยน่าจิมีแกงรึงไม้เกิดขึ้นกันแบบนี้มีกะปูแดเงเด้ <c oughs> อาไล่กินแน่มาเนี่ยโอ้เมื่อคืนนี้เ <c oughs> ต็มทีแล้วว่าไปนอนน้ำกันตอนางคืนนี้นอนน้ำกันนอนน้ำกันอู้อัดเมะ จักโมงยังค่ากันนอนสองโมงยังอิ่มบ่ะฮะน้ะยังยังมีอิ่มโอ้โหลกเท้หาไล่จีบกอดกับนแต่จากปีมีได้เจอกันเจอกันแบบได้นอนน้วกันคือว่าลายปีเดินเนาะเกิดปานเดียวกันเลยพี่น้องผู้นี้กับผู้นี้นะอันนี้ซ้ำกัน bao xí, 3 năm rồi, 3 năm rồi nhú, xăm gan bao, xăm gắn chưa đay vợ tổn thương nỗi, qua chợ thả lạt, ai mà, thúng cái thúng cái thúng đằng có muối tổn thương nỗi, qua chợ tiệm cái nữa, phải thả lạt hết ธุรกรรมจองง่ายโอนจองง่ายจองอันธุรกรรมเท่านั่นจองกลางนั่นนี่กลางวอนขายคืนคือยังกับติ้นมีเงินติมันเป็นจองมาแล้วจองแบบคล้ายๆเพื่อนนั้นนะแต่คือจองนั่นแต่มันเยื่อนะต้องกาอยู่ตลาดเออห้องมีจิูงแกงน้นไม้เนาะตดำมะฮุ่งปีงเป็ดนี่ฮะ เลี้ยงหลานเด้อเลี้ยงจับสวัสดิ์จะผึ่นจะมือเฮ็ดวิมืออื่นจับสวัสดิ์ซีเลอร์จะอันมาเลี้ยงอันมาเอาคืนมาแรงมาแรงมาแรงโอ้ยังมีมาแรงอยู่ซีเลอร์มาแรงจุ่มจุ่มวะจุ่มว่นี่น้องชายเยอะเยอะน้องชายลายจะกินหมอกจะกินนี่แกงนละไมก่ยกงต้มอยู่ป๊อกป๊อกป๊อก แขหง่อไมแงหง่อไม้น,มนี่แกเสื้อเห็ดเป็ดน้ำชูอันในมือขบเบือแล้วกินนะน้ำเย็ยนะแไมนะจะยังเชไหม, <laughs> มันหลายคนปะเอาท่าเสือบันไทยเรามันสิตายสี่ เสี่งตูกัแฟชัช่นมัน,บ,นบันดาเ<อ>ขาไม่มีเคิงเชิญนี่แหละม่ได้ซักเออมีเคิรงเชิญนะคือไม่ได้ชักมีเล่นเคิรงกันมีมี่<า>มไ,มได้ักตามเ<ม>ด้อเอาหัแมวเลย เอ้สิตัดสิใจเอาก้อนเอาลานอาเลเด้เนอาแมนสิได้โพม่าเฮ้ยเลยยังใจพีเอาเลยเอาปิดไปเป็นมูดิ้น้อยเลยมือนี่เอาลายเป็นมูดลายก็มีมมูก็เลยเอาขาวูได้ลูกกุ้คนเลยขาวก็ลูกขาวเป็นแง่มนเลยมูขาในลูกมูเนมูขาในลูกก็ขอสห้าวันท้องเดนแล้ว ดามดีดามดีไม่ไ <teor> ด <in> ้ให้เธอกินแน่หรอดามดีไม่ค่อยเห็นน้องเพ็ดกินอันนี้นะจะค่อยเห็นเมื่อไหร่นะเิ้าเลือกมือเดียวเธอจะเทว่าสถานที่ไม่นี้พากันอยู่ม้งเก่าเนี่ยและน่าฮื่นมันกับเป็ดในบ้านเพันกันลงโลขนปิ้งเป็ดน้ำปลาตุ้ยหรือเป็ดกันเนาะก็ดีว่าเอาสีขาวสีดำไปจ้องไว้เนาะมันตัวดีอยู่น้ำเข้าเข้าขอขามันเด้อ จะบดบาเอาขอขายง่างๆเรอ้ไปหมั่นมาดูดูอ้ยซื้อปูแดงน้ำได้ได okay. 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 like okay. oh, like ้ไหได้ก okay. ินเปรถมัจะเป็นจะได้เป็นจะมากยู่แต่ก็ไม่มีเงินเปรี้ยวเเจ้าภาพเออเจ้าของเฮินแหละนะจะกินเรือจังมาแม่จะกินเป็ดจยังยังไ่ได้เอ้ยยังไม่ยางกินในน้ําเสานะ

มีโหท่าบีนั่น嘛แก็ต้องเน้นเลยโหก็ต้องท่าบีเล้กกานเสกกลมมันแล้นตัวมาหมอกนะดมานางเฝ้าสองเธอเลยนะสองเธอก็เฮ็ดกว่าน่าจะพักเธอหนึ่งอย่างนี้นะพักคู่มือเทจนี้เอาท่น ก็อันนี้เคยจะวินแล้เฮาเอาอืมคือสักคข์เป็ดเป็ดเนาะเป็ดแฟตคือมันหมาคือมันเฮาีนเลบุ๊ปปามีแล้วมีนะเรอเราก่อนเห็นกินหูหูมูบ้าเราก่อนนะยางหูมูบ้าได้รอบนี้พิเศษว่ะเด็กจะมาอยู่มาดูอยู่ า to มาดูนได้ป้านหนยคัหอยาจีจีเจนี้เลยหอยจีหอยกินมาหอยเอออยมันอ่อนคิดท่านเสิข้าวไะได้กินจงหดข้าวเดียวมันชุนเลยโอ้ยัง แดงมน้ำมันไหลเอามันตบิดอดอเจ่อไว้กับกิ๊จี้หอยก็มันละวินกิ๊จี้บอกจี้หอยมันเียโอ้ต้มแล้วต้อแลู้แลวต้แลตมอลแลเลกวล้วแล้วต้มแลตผม้้้่ล เมนเบอร์ละบบครัมันใหญ่ตื่นเลยด้วยจบลอยนเมนโทหามันที่ยืมลอยที่ยืมนหรเออไม่ได้ไปใหญ่ใหญ่ไปใหญ่ไปเชื่อข้นห็นไใหญ่ใส่บาตโซได้ลอยมานั่ง มันไมไรไวไว้ไว้ไวกัลุกบนเซฟเรียบร้อยเหมาะยงนะว่ามีเยอะกินเดี๋ยวพี่ตัเอง้ม้พอแล้มันีสุกเอออมันจะเอาเอาลิมแค้มเออบอกไว้แค้มเอามันมันไมนี่เลยม่มัแล้ว อันเก็บอเก็บอันเก็บเอาแล้วนะใครได้หอเลนสองครับเทาเ้หอแล้วจากปีแล้วสิบ้าท่านหดีนะหมดท่านสวัดีว่าไปยังว่าไปยังสเด็ด๊บ่าปกปิด้อก้อนเอาก้องนเอปได้ห ไปเือเ็กินเลกินเลกินเลไปเรื่งบ่เจ็บบบกนหอยมีการชิดถึล้นคือว่าเจ็บเป็นเฉพาะเป็นอรนเป็นอะไแซบมันมีแซบเอาปบว้อยอืมตอนนั้นแลวดูภารกิจทีได้เขียนยมือมีแต่ยาวห้าตู้ เด็กปิงอันนี้เด็กปิงพอจะงัดแล้เด็กี้เผาเอาเลยเผาตี้<า>เนาะมันเล็ตำ่ำเป็ดต่ำมาฮุ่งลืมมือลืนก็ได้ดีบ่ม,มีมาเกาะนี่แหลอยู่กบอยู่ไก่ต,ง,ตงหน้าพู มามพี่้องบ้านี้มีมีไรเาพันโนดเิ่นมาแล้วกีนี่มาจชุดชุดตตานดไปเลยชือโอรกะจงตัวนั้นให้เราได้ปเออตัวเด้อตวินกับตสินบอว่าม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 า พอดีผักข้าวเงี้ยมันเซ็ลาน่อดเทียปลยเาาเ้ตมอีานะกำลังจืดเยนะเมีนเป็นต่อเป็แตงนาจะือเนาะ่ีน้องเบสกินข้าวนังกันพี่น้องเม็น่กินละ เอากี่นนะเป็นคางครับเป็นยังคางสมบุกปลาปอนนะเป็นางคางเยนะแย้มัต่วินมีกินบ้างมีกินหำเอยบ้างมีกินต่อหอยนหต่อหอยทําไมถึงหอยแต่

ม right? ือว่านย่ง้ปลาน้อยมีโจ่งงนอันนั้นานอันนั้นอาหานมิลีิบ้าตปอะไรา่ันแรกาว่าแม่ย่งอยู่เยวคำนี้เงินแม่แข้ามปาโทม่าเกี่ยวเขา่มือแม่ทำไมือว้ตอนมือไปจองนัเอาคาค่า ม่ด้ยตามาเด้อมาเด้อมาเด้อของแชบมาป่ะเติมี่เติมไปเลยเยยูท่อสองหมื่นคนเขากับบเดลาเลยเนาะกินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวครับผู้ใส่กันทำเลย